แนะนำตัวหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
วันนี้เจอกับยอดกล้าเคยชกเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
ไม่เคยชกวันนี้พิกัดเท่าไหร่
113ครับ
113ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
113ครับ
โอเคเวทนี้โอเคไหมคุมนัก4
โอเคครับ
โลได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ประมาณนั้นซ้อมอยู่ไหน
โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ที่โคราชนะครูปางครูซ้อมเยอะไหม
ใช่ครับ เยอะครับ
สาวๆเยอะไหม
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างนะเอาเราสูงเท่าไหร่
168ครับ
ปล่อยๆครับ
แต่ปล่อย55 56
เราเพ่งฝีมือหรือว่ายังไง
ฝีมือก็ได้เขาก็ได้ครับ
เห็นไหมยอดกล้าเขามีอะไรบ้าง
แข้งซ้ายครับ
แต่เราได้คิดว่าลอยกว่าไหม
ลอยกว่าครับ
ลอยกว่าสูงกว่านะ
ครับผม
เราล่าสุดผลงานเป็นไง
ก็เสมอเพชรมาลัยเพชรเจริญฤทธิ์ครับ
ที่
ที่รังสิตนี่แหละ
แล้วก็ก่อนหน้านั้น2ไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็ชนะมังกรเหล็กแล้วก็ชนะกัปตันทีมครับ
ชนะมากี่ไฟต์ทีเนี่ย
เสมอ2ไฟต์ชนะมา7ไฟต์ครับ
7ไฟต์เสมอ2ยังไม่แพ้นะโอ้แสดงว่าความมั่นใจในปึ๊กเลยวันนี้ทีมงานวันนี้เต็มมุม
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
บึงกาฬครับ
บึงกาฬฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยวันนี้ครับ
ครับฝากพี่น้องชาวบึงกาฬชาวโคราชเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้สู้เต็มที่ครับ
โอ้โหเนื้อตัวดีมากเช้านี้โอเคไปขอบคุณมากครับเอาละแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
ครับผมยอดกล้าพอพิเศษยิมครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
113ครับ
113วันเช้ามาเท่าไหร่
มาเกินจุด6ครับ
ตัวนี้ผ่านแล้วนะเราซ้อมอยู่เพชรยินดีโอ้กี่วันได้ซ้อมมา
ผ่านแล้ว ครับผม ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์นี่ร่างกายวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ
ล่าสุดเราชกไว้เท่าไหร่
114ครับ
โอ้นี่ถือว่าต้องคุมหลายกิโลเนี่ย 3-4 โลนี่มีแน่นอน
ครับ บีบลงมา
เราเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
เห็นไหมเพชรบึงกาฬนี่เขาสูงกว่านะเมื่อเช้าหลายเซนนะทาง
สูง